ถ่ายต่อ <laughs> เมื่อกี้ หลุดช็อตไป โอ้โหนี่เราได้อะไรขย้ำอย่างเดียวเลย เลียดูก่อน นะชิมดูว่าอร่อยไหม เอ้าแม่ค้าเขาทำงานเนี่ยหมักเขาหมักหมู หมักเสร็จ
ไม่ทอดน้ำมันเดิม
บัว ดูไปมันไม่น่าสดใสเลย ครับวันนี้ก็อยู่บรรยากาศร้อนๆหนาวๆครับ เมื่อคืนพากันมานอนได้นิดเดียวมั้ง ฝนลงมาครุ่มเอ้า อะไรวะตกอีกแล้วเลย ได้ครับโอ้ ดีแล้วมันตกไม่นานเนาะเรา แป๊บเดียวเองโอ้หายเลย นี่เราจะทอดหมู แล้วเราก็ห่อไป ซื้อข้าวเหนียวกินครับนี่ <laughs> ตามสูตร เดี๋ยวไปเอาไข่ครับ ไข่อยู่ในบ้านนะ อยากกินอะไรก็ไปเอาได้นะครับ เฒ่าแก่เขาซื้อไปให้หมดเลยอยู่ในบ้านนะ อยู่บ้านไม่ต้องกลัวอด ถ้าออกไปข้างนอกนี่แหละ สัญญาณก็ไม่มี <laughs> ติดต่อใครก็ไม่ได้ เข้าไปหน้างานอ่ะ โอ้พี่น้องทรมานจริงนะหน้างานนั้นอะ หน้างานเขื่อนเมคาครับ ติดต่อคุยกับใครไม่ได้เลย เป็นอะไรที่ ขาด จากโลกภายนอกไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปอยู่โลกภายใน <coughs> เมื่อคืนผมได้ก้มดูแล้ว ก้มดูผึ้งที่ อยู่ในรถ กาโต้นะครับ <coughs> หรือเจ้าคุณปู่ โอ้เราชาร์จ24เลยนะ แบตหมดบ่ <coughs> ฮะ นี่ครับ หยุด มันจะอยู่ตรงนี้นะผมจะ มันอยู่ซอกสายไฮดรอลิกครับข้างหลัง อยู่ตรงนี้แหละมันอยู่เป็นแผ่นเป็นแผ่นแผ่นเรียงกันเลยนะ แต่เราเอามันไม่ได้ครับ ถ้าจะเอายังไง มันจะเป็นสายไฮดรอลิกขึ้นมาข้างบน ผมไม่กล้าครับมันดุครับพวกนี้ เดี๋ยวให้ดู ไปดีกว่า เมื่อคืนเราต้องดูตอนกลางคืนนะ ดูตอนกลางคืนมันจะอยู่ในรัง
นี่
โทรศัพท์ใหม่ไกลไม่ได้เลยนี่ ไปนู่นเลยนะ อู้ รถโดนอะไรเต้ โอ้โห หาที่ชาร์จยากเหลือเกิน อันนี้ผมซื้อเครื่องไม่แพง ให้เราซื้อเครื่องไม่แพงนะครับซื้อประมาณ 5,000 5,000 เลยเนาะ แต่ก็ใช้ไว้ก่อนครับเพราะเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย แค่นั้นก็พอแล้ว ให้แต่ดู หนังดูอะไรโทรได้ครับ ผมยังไม่รู้เบอร์เขาเลยนะ
ผมก็จำไม่ได้ครับ
อะจำไม่ได้ไอ้ซองมันเหรอ
อยู่ในนั้น
เดี๋ยวไปหาเอาซองมาดูอ่ะ พี่จะได้บันทึกเบอร์ไว้ ในยามฉุกเฉินพี่จะได้ไม่โทรหา เดี๋ยวผม จะให้ดูเบอร์เหลาน้อยนะครับใครอยากโทรมาเล่นกับเหลาน้อยนี่ ได้เลยนะ <laughs> นี่ ไม่ครับ <coughs> แดง อันนี้ เร็วๆ จะจำตรงนั้นเลยใช่ไหม <laughs> จะจำไม่ได้ตรงนั้นแล้วมาบอกก็ จำง่ายอยู่60อยู่ข้างหลัง นั่นใช่ไหม081 018 120เฮ้ย1260มีแต่1อ่ะ1กับ0 0 3ตัว1 3ตัว8 2ตัว0 0 8ซิมเน็ต AIS 250ไออีเมลก็ถ่ายรูปไปเลยนะกลัวใบนั้นมันหาย ก่อนจะไปทำงานเราก็ต้องกินข้าวให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปนู่นก็โอ้ ข้าวเหนียวไก่ย่าง <coughs> เอ้า ยังไม่สุกบ่ มาพี่ทอดเอง ไปเอาข้าวไป
เอาข้าวด้วยบ่
เอาข้าว ไม่เอาข้าวแล้วจะเอาอะไร เอาไอ้นั่นไปด้วย เอาไปใส่พริกผงมาทำน้ำจิ้ม เอาแต่พริกผงอะมา ไม่เอาจานไปใส่อะ
ที่เอาจานนี่ไปเอาไปเลย
หมูอย่างเยอะ ไม่ต้องเอาไข่มาด้วย เอามาก็ได้เถอะ
เอามาไว้
ได้ทำกับข้าวกินเอง เราก็ไปเอาแต่ข้าว <coughs> เดี๋ยวบันทึกเบอร์เหลาน้อยไว้ก่อนครับ สำหรับทีนี้บ๊ายบายครับ